น้ำหยาดที่เรากวดลงเนี่ยใครว่าไม่สำคัญไม่ต้องไปเชื่อเขาแม่ธรณีเนี่ยเป็นพยานหลักฐาน วันที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วพญามาร มาแย่งชิงบัลลังก์เขาบอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยมาแย่งชิงบัลลังก์เขาพญามารพญาวัสสสติมาร พระเจ้าบอกว่าเราไม่ได้ไปแย่งใครเราทำบารมีของเราเองเราสำเร็จทำรู้ธรรมเพราะตัวเราเองเราปฏิบัติรู้จัก อริยสัจรู้จักปฏิจจสมุปบาทของเราเองท่านเราไม่ได้ไปแย่งใครเลย ข้าพเจ้าไม่เชื่อพญามารว่า ท่านมีพยานเป็นใคร ก็พระพุทธเจ้าทำแล้วใครจะมารู้มันกี่ภพกี่ชาติสี่อสงไขยปลายแสนมหากรัป พุทธเจ้าทำบารมีกรวดน้ำลงดินฝากแม่ธรณีฝากแม่ธรณีฝากแม่ธรณี เห็นไหม แล้วใครเป็นผู้รับก็แม่ธรณีน่ะสิ แม่ธรณีก็ออกมาเป็นสักขีพยานพระพุทธเจ้า นี่ไงฉันนี่ไง พระสุนทรีพระสุนทรา เธอทำไมต้องมาเป็นพยานให้ พระสิทธัตถะ ก็เพราะพระสิทธัตถะ เป็นผู้ได้สร้างบารมีทานบารมีศีลบารมี10ทานบารมีศีลบารมีอาการออกบวชเนกขมะวิริยะความเพียรปัญญา ขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ท่านได้สร้างมาหมดท่านกรวดน้ำทุกครั้ง นี่ไงฉันไม่เชื่อไม่เชื่อฉันก็แม่ธรณีก็ลูบมวยผมฟืดเลย น้ำไหล ถีบพญามารตกไปอยู่สุดขอบปากจักรวาลนี่ไงพยาน เห็นไหมใครได้บอกกรวดแห้งกรวดแห้งไม่ต้องไปเชื่อเขาทำของเราไปอย่างเหนือเนี่ยจะมีคำเฉพาะเลยกรวดน้ำอีตังตานะศีละภาวนาเนี่ย มีเหนือที่เดียวที่อื่นไม่มี